C-SITE Focus พิกัดข่าวนะครับเช้านี้นักข่าวพลเมืองชวนจับตาคราบน้ำมันปริศนาที่กระจายเกลื่อนชายหาดในภูเก็ตเลยนะครับโดยเฉพาะหาดท่องเที่ยวที่ตอนนี้ครับแม้ว่าจะระดมกำลังกันไปช่วยเก็บกวาดนะแต่ว่าก็ยังพบก้อนน้ำมันเล็กๆนะฮะลอยขึ้นมาอย่างต่อเนื่องด้วยนะฮะคุณวิภาพรครับ
ค่ะถึงตอนนี้ที่เราคุยกันอยู่มีรายงานว่าก็ยังเจออยู่ดีนะคะแม้ว่าจะช่วยกันเก็บออกไปแล้วเนี่ยค่ะเป็นความกังวลใจเพราะว่าจุดใหญ่ๆที่พบเป็นชายหาดด้านการท่องเที่ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-SITE Focus พิกัดข่าวนะคะเช้านี้เราตามสถานการณ์สิ่งแวดล้อมในฝั่งอันดามันกันหน่อยค่ะล่าสุดพบคราบน้ำมันบริเวณชายหาดหลายๆแห่งในพื้นที่ชายฝั่งอันดามันนะคะถ้าเราดูจากแผนที่ใน C-Site เนี่ยค่ะคุณผู้ชมจุดที่พบคราบน้ำมันเนี่ยค่ะ อยู่ทั้งด้านบนที่พังงานะคะแล้วก็ไล่ลงมาถึงฝั่งภูเก็ตเลยค่ะคุณวรัญญูบุญสิทธิ์มีภาพให้ชมเดี๋ยวชมทั้งภาพและเสียงจากคลิปนี้ค่ะ
ลอยอยู่ทะเลเต็มเลย แนวนี้ทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวก็โดนซัดกลับลงทะเลแล้วก็ยังไง
ภาพและเสียงจากคุณวรัญญูบุญสิทธิ์นะคะเป็นแอดมินเพจ เฟซบุ๊ก ขยะมรสุม เขาเป็นกลุ่มอาสาสมัครด้านสิ่งแวดล้อมในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตด้วยนะคะบันทึกภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ยค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือคราบน้ำมันเป็นก้อนดำๆนี่ไม่ใช่หินนะคะคราบน้ำมันทั้งนั้นค่ะ ถูกซัดขึ้นมาเกลื่อนบริเวณชายหาดในยางนะคะ
ลอยอยู่ทะเลเต็มเลยแล้วเนี่ย แนวนี้ทั้งหมดเนี่ย
ภาพนี้เกิดขึ้นช่วงวันที่ยี่สิบมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วจุดนี้อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติสิรินาถ
เดี๋ยวก็โดนซัดกลับลงทะเล แล้วก็ ยังไง เอาให้ปลาตายปลาวาฬตายเข้าวัวในอุทยาน
อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตด้วยค่ะคราบน้ำมันที่เห็นจะมีลักษณะเป็นก้อนเล็กๆกระจายทั่วหาดระยะความยาวสักประมาณสองร้อยเมตรนะคะทีนี้เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชมคะอยากจะให้ชมภาพที่คุณวรัญญูบันทึกเอาไว้
เฮ้ย
เป็นจังหวะที่คลื่นนะคะมันซัดคราบน้ำมันเหล่านี้มาบริเวณชายหาดนะคะ
คราบน้ำมัน คราบน้ำมันหาด มันกลับลงไปแล้วนะครับ นี่ครับ ทะเลกำลังจะซัดกลับมาเนี่ยครับในทะเลก็มีเดี๋ยวผมพาลงไปดูลงไปดูในน้ำเนี่ย อ่ะ มาแบบเงียบๆนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยก้อนแบบเนี้ยมาแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย มาแบบเนี้ย ลอยมานะ
มาแบบเงียบๆลอยมากับผิวน้ำมาพร้อมคลื่นแล้วซัดเข้ามากองกันแบบนี้นะคะ ในช่วงเย็นวันเดียวกันจากที่บันทึกภาพค่ะทางอาสาสมัครเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถเขาจับมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลสาคูร่วมกับชาวประมงพื้นบ้านในจุดนั้นนะคะ ไปช่วยกันเก็บก้อนน้ำมันแล้วก็ไหนๆไปแล้วเก็บขยะทะเลด้วยค่ะเก็บทั้งหมดออกจากชายหาดนะคะทุกคนก็จะเห็นว่าใส่ถุงมือด้วยป้องกันตัวเองแล้วก็ใช้ตะกร้าเล็กๆอะค่ะร่อนเอาเฉพาะก้อนน้ำมันออกไม่เอาทรายขึ้นมานะคะ แม้ว่าทุกคนจะไปช่วยกันเก็บแล้วแล้วได้เยอะด้วยแต่ว่าสุดท้ายก็ยังคงพบว่ายังมีก้อนน้ำมันถูกคลื่นซัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
วันนี้กับพรุ่งนี้นะครับจะทยอยเก็บแล้วพรุ่งนี้ต้องก็ระดมทางชุดจิตอาสาอุทยานนะครับอุทยานจิตอาสาแล้วก็จชแล้วก็ชาวบ้านนะครับ
ครับ
จัดระดมเก็บ
จนกว่าจะหมด
ตลอดจนกว่าจะหมดครับผม
ครับ โอเคแล้วก็คือ คราบน้ำมันชุดนี้ประมาณได้ว่าน่าจะเป็นชุดเดียวกับที่ท้ายเหมือง
ก็
น่าจะอาจจะอาจจะแต่ก็คือไม่ต้องห่วงคนภูเก็ตไม่ต้องห่วงว่าตอนนี้
น่าจะครับผม
อุทยานกับทชรับผิดชอบใช่ไหมครับโอเค
ครับ
สำหรับคราบน้ำมันที่พบในครั้งนี้นะคะที่ปักหมุดรายงานมาล่าสุดอยู่ในพื้นที่ชายฝั่งชายหาดด้านฝั่งตะวันตกของจังหวัดภูเก็ตพิกัดที่ปักหมุดมาที่หาดในยางอุทยานแห่งชาติสิรินาถบริเวณนี้นะคะคุณผู้ชมนี่คือฝั่งตะวันตกของภูเก็ตนะคะซึ่งจุดนี้ค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญด้วยนะคะก็เลยมีความกังวลใจว่าจะไปเชื่อมโยงกับหลายๆจุดที่พบหรือไม่อย่างจุดนี้ที่หาดในยางนะคะถัดขึ้นไปด้านบนเนี่ยค่ะ ท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะคะ แล้วก็บริเวณด้านล่างอีกที่ภูเก็ตอีกหลายจุดที่พบคราบน้ำมันคุณผู้ชมจะเห็นว่าทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นที่พังงาไล่ลงมาภูเก็ตนี่คือฝั่งตะวันตกของจังหวัดทั้งนั้นนะคะแล้วสีฟ้าๆที่เห็นอยู่ด้านนี้นี่คือพิกัดของทะเลอันดามันนะคะคุณผู้ชมดังนั้นชายหาดในจุดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญมีข้อสงสัยว่าจุดที่พบ ก้อนยางยางหรือว่าคราบน้ำมันบริเวณจุดนี้ที่สิรินาถนี่มันอาจจะไปเชื่อมโยงกับด้านบนที่พบที่สัปดาห์ที่แล้วที่หาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงาความเชื่อมโยงที่เขาสงสัยก็คืออาจจะมีแหล่งที่มาเป็นแหล่งเดียวกันหรือไม่ ตอนนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็เลยลงพื้นที่ไปเก็บตัวอย่างคราบน้ำมันอยู่ระหว่างการวิเคราะห์หาสาเหตุที่มาของคราบน้ำมันเหล่านี้นะคะแต่ถึงอย่างไรตอนนี้มีรายงานว่าในพื้นที่ยังคงพบคราบน้ำมันบริเวณชายหาดอย่างต่อเนื่องค่ะก็เป็นความกังวลใจสำหรับกลุ่มอนุรักษ์ในพื้นที่นะคะกังวลว่าถ้าไม่จัดการให้เร็วมันอาจจะส่งผลกระทบต่อสัตว์น้ำ แล้วก็พืชในท้องทะเลด้วยนะคะและที่สำคัญนะคุณผู้ชมช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่มันดีเดย์แล้วนะคะใกล้จะเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ถ้าเป็นไปตามกำหนดการในหนึ่งกรกฎาคมภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จะเปิดนักท่องเที่ยวจะไปดังนั้นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เรารายงานกันเช้านี้เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งนะคะที่คนในพื้นที่กังวลใจและต้องมีการจัดการควบคู่กับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ด้วยค่ะพูดถึงโควิด สิบเก้า นะคะหลายจุดก็ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์แล้วก็ร่วมจัดการกันอย่างต่อเนื่องเช้านี้ชวนดูภาพการจัดการของสภากาแฟในพื้นที่ตำบลนาพันสามอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมสภากาแฟนี่เราได้ยินกันเยอะนะคะแต่ว่าที่นี่ค่ะเขาจัดสภากาแฟกันแบบจริงจังแล้วไม่ใช่แค่คุยลงมือทำกันด้วยเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นทุกวันที่สิบสองของเดือนนะคะทำกันมานานเป็นสิบปีแล้วค่ะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะเน้นหนักในเรื่องของการคุยกันสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่แล้วก็มาตรการในการช่วยเหลือคนในชุมชนค่ะ ก่อนหน้านี้สภากาแฟที่นี่เขามีการประชุมหารือแก้ปัญหากันหลายด้าน ทั้งเรื่องการประกอบอาชีพโรคภัยไข้เจ็บรวมไปถึงเรื่องพื้นฐานต่างๆ แต่ว่าเดือนมิถุนายนนี้ชาวบ้านทั้งเก้าหมู่บ้านของตำบลนาพันสามนอกจากประชุมตามปกติอะค่ะ รวบรวมข้าวของนะคะข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มของใช้จำเป็นนำไปแบ่งปันให้กับชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดนาพรม ตำบลนาพันสาม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งในทุกวันที่ สิบสอง ของทุกเดือนนะคะ ก็จะมีการประชุมสภากาแฟกันที่นี่ จะมีหน่วยงานราชการ การปกครองส่วนท้องถิ่น รวมไปถึงชาวบ้านต่างๆที่อยู่ที่นาพันสามแห่งนี้นะคะ ก็มาประชุมพูดคุยกัน จะนำข้าวของเหล่านี้นะคะ ไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่จะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ที่ในอำเภอเมืองเพชรบุรี รวมไปถึงโรงพยาบาลสนาม แล้วก็วัดต่างๆนะคะ ที่ทำข้าวกล่องแจกจ่ายค่ะ
นี่เราก็ระดมทุนช่วยกันจะเป็น ข้าวสารอาหารแห้ง เงินบ้างบางส่วน น้ำดื่มที่เราจะสามารถจะช่วยบรรเทา พูดง่ายว่าเราเห็นความสำคัญ ของโรคภัยไข้เจ็บว่าเป็นการเบียดเบียนทำให้เรื่องทางร่างกายเรียกว่าสุขภาพจิตและสุขภาพทางร่างกายทั้งสองส่วนนี่มันเป็นผลที่มีผลกระทบอย่างมากแต่เมื่อ ชุมชน เรามีความ ที่จะช่วยเหลือทำให้ ความไม่สบายกายไม่สบายใจของคนที่ได้รับปัญหาอย่างนี้มีผลกระทบตรงนี้ก็ จะได้รับการดูแลอีกส่วนหนึ่งเรียกว่าเราก็ต้องช่วยเหลือกันทุกส่วน
นอกจากการช่วยเหลือการลดความเสี่ยงนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะช่วงเวลานี้ตั้งแต่การระบาดรอบหนึ่งรอบสองรอบสามเนี่ยตลาดสดหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่พบการระบาดโควิด สิบเก้า ค่อนข้างเยอะนอกเหนือจากมีมาตรการในการป้องกันคนซื้อคนขายอย่างเคร่งครัดค่ะจุดหนึ่งนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาสิ่งที่มีการทำควบคู่กันไปด้วยก็คือมาตรการในการสุ่มตรวจเฝ้าระวังความปลอดภัยในอาหารเลยค่ะนี่เป็นมาตรการสำคัญในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะล่าสุดคุณสันติชมยงนักข่าวพลเมืองที่นั่นปักหมุดลงพื้นที่สองจุดใหญ่ๆในพระนครศรีอยุธยานะคะคุณผู้ชมทั้งตลาดสดภาชีบริเวณนี้แล้วก็ด้านล่างที่วังน้อยค่ะต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยคุณสันติเขาไปสุ่ม ดูตัวอย่างมาตรการต่างๆในตลาดจุดที่มีคนใช้บริการเยอะๆนะคะใช้คำว่าสุ่มนะคะเป็นจุดที่มีคนใช้บริการเยอะๆลองดูจุดแรกกันก่อน ตลาดสดภาชีนะคะ หลังจากจุดนี้เนี่ยเขาพบผู้เสียชีวิตจากการระบาดโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ระลอกแรกทำให้ตลาดสดภาชีนั้นเขามีมาตรการเข้มค่ะ คัดกรองแล้วก็ป้องกันโควิด สิบเก้า แต่ว่าปัจจุบันนักข่าวพลเมืองของเรารายงานว่าดูเหมือนมาตรการต่างๆที่ตลาดสดภาชีนั้นน่าจะเริ่มกัดตกนะคะโดยเฉพาะโซนตลาดนัดริมทางรถไฟค่ะ ก็ช่วยกันสอดส่องแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกันในการตรวจสอบนะคะระหว่างสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจับมือกับหน่วยตรวจสอบเคลื่อนที่เพื่อความปลอดภัยด้านอาหารค่ะ ลงพื้นที่ไปสุ่มเก็บตัวอย่างอาหารสดแบบนี้ค่ะนำไปทดสอบหาสารปนเปื้อนแล้วก็สารห้ามใช้ทั้งสารบอแล็กซ์ฟอกขาวสารกันราฟอร์มาลีนยาฆ่าแมลงแล้วก็น้ำมันทอดซ้ำด้วยนะคะรวมทั้งมีการให้คำแนะนำการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อกระตุ้นให้พ่อค้าแม่ค้าประชาชนที่ไปใช้บริการที่นั่นนะคะได้กาดกันสูงๆกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้หลายคนอาจจะชินๆกันไปบ้างนะคะแต่อย่าลืมว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อตัวเลขผู้เสียชีวิตยังคงมีรายงานกันรายวันเหมือนกันค่ะ จากตลาดสดภาชีค่ะอีกจุดหนึ่งที่ฉันเกริ่นไปด้านล่างบริเวณนี้นะคะ ไปกันที่วังน้อยกันหน่อยค่ะจุดนี้ก็คือตลาดวังน้อยเมืองใหม่นะคะ มีการปักหมุดรายงานภาพหลังไปสำรวจที่นั่นคือจุดนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เหมือนกันทำให้ทางตลาดต้องปิดค่ะแล้วก็มีมาตรการในการป้องกันการระบาดซ้ำอย่างเข้มงวดนะคะ มีการกำหนดทางเข้าออก สิบสอง ประตูคุณผู้ชมให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแบบนี้ค่ะพี่ๆรปภ.ต้องไปยืนสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ต้องไปยืนเพื่อให้คนที่ไปที่ตลาดเนี่ยล้างมือนะไปบอกทุกคนล้างมือเว้นระยะห่างเพื่อที่จะทำให้ทุกคนนั้นปลอดจากเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
ก่อนจะเข้าตลาดวังในตลาดวังน้อย ต้องสแกนก่อนครับ แล้วล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แมสต้องต้องปิดทุกคนที่จะเข้าไปในตลาด เราเข้มงวดตรงนี้
แล้วเรื่องทางเข้าออกตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่ทางครับ
สิบสองทางครับ บางคนเขาก็ออกทางนี้เขาก็มาสแกนอีกทีหนึ่ง นะ แล้วก็มาล้างแอลกอฮอล์อีกก่อนจะออกจะอะไร
แหมก็เห็นใจพี่ๆหน่วยรักษาความปลอดภัยเหมือนกันนะคะช่วงนี้อากาศร้อนด้วยแต่ว่าอย่างไรหน้าที่นี้สำคัญค่ะคุณผู้ชมการรักษาความปลอดภัยเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่ไปใช้บริการในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยนะคะแล้วก็จะทำให้นักท่องเที่ยวที่อาจจะแวะเวียนไปช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยได้ปลอดภัยจากโรคอาหารต่างๆที่ไปสุ่มตรวจกันก็จะได้สบายใจคนอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ซื้อไปให้ทานแม่บ้านซื้อไปนะคะพ่อบ้านก็จะได้อุ่นใจด้วยนะคะปิดท้าย C-SITE Focus พิกัดข่าวเช้านี้ค่ะ ยังคงให้กำลังใจกับโรงเรียนต่างๆนี่สัปดาห์ที่สองของการเปิดเรียนแล้วแต่เราเห็นภาพหลายๆที่ยังต้องปรับตัวเงี่ยหูฟังข่าวกันตลอดเวลาถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ไม่ค่อยจะแน่นอนนะคะอาจจะเหนื่อยกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเราก็ได้เห็นหลายหน่วยงานที่พยายามจะลงพื้นที่ไปให้กำลังใจโรงเรียนในเรื่องนี้นะคะอย่างหมุดนี้ค่ะลองชมความเคลื่อนไหวที่รายงานโดยพระกฤษณชัยปัญญาวัฒโนนะคะ ท่านเป็นพระนักสื่อสารจังหวัดเชียงใหม่ ปักหมุดภาพนี้จากโรงเรียนบ้านทุ่งมะขามป้อมตำบลพระธาตุอำเภอแม่ระมาดที่จังหวัดตากค่ะ เป็นภาพที่ทีมพระธรรมทายาทรุ่นใหม่ภาคเหนือตอนบนจากศูนย์ปฏิบัติธรรมชมรมยุวล้านนาองค์กรสาธารณประโยชน์ เดินทางไปให้กำลังใจนักเรียนแล้วก็คณะครูนะคะ รวมไปถึงเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆมอบอุปกรณ์การเรียนผ้าห่มแล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ให้กับทางโรงเรียนค่ะนี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการสนับสนุนการเรียนการสอนของเด็กๆที่นั่นค่ะเหตุผลที่จะต้องไปสนับสนุนจุดนี้เนี่ยต้องเล่ากันแต่พิกัดเลยค่ะคุณผู้ชมเป็นจุดที่ถือว่าเป็นโรงเรียนชายแดนไทยเมียนมานะคะคุณผู้ชมจุดที่ปักหมุดมาเนี่ยค่ะด้านนี้ก็คือโรงเรียนบ้านทุ่งมะขามป้อมอยู่ตำบลพระธาตุอำเภอแม่ระมาดที่จังหวัดตากจากเส้นตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นเส้นดำๆเนี่ยนะคะนี่คือเส้นพรมแดนไทยเมียนมาจริงๆถ้าซูมเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่พรมแดนธรรมดาเพราะว่าถูกกั้นด้วยแม่น้ำเมยนะคะโรงเรียนอยู่ใกล้กับพรมแดนอยู่ใกล้กับแม่น้ำเมยและอยู่ห่างไกลเมืองค่ะแน่นอนพิกัดลักษณะนี้จะให้น้องๆไปเรียนออนไลน์ความพร้อมก็มีไม่มากนะคะสิ่งที่ทำได้ก็คือคุณครูที่นั่นนะคะพยายามที่จะเข้าไปทำความสะอาดโรงเรียนวางมาตรการต่างๆเพื่อให้น้องๆนั้นสามารถที่จะกลับมาเรียนที่โรงเรียนได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เราได้เตรียมการมาสองครั้งนะคะ ตอนแรกจะเปิดวันที่ สิบหก พฤษภาคม เราก็เตรียมการมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ ทางโรงเรียน เราเริ่มทำมาเรียบร้อย อ้าว มีโควิดอีกค่ะ หยุดอีก สิบสี่ วัน ก็มีโอกาสได้ทำความสะอาดโรงเรียนอีกเตรียมความพร้อมนะ แล้วก็สร้างความตระหนักให้กับ คณะครูนะคะ แล้วก็ นักเรียน เรามีจุดคัดกรองนะ ตอนนี้นักเรียนมาโรงเรียนแล้วนี่เราสร้างจุดคัดกรองไว้ ก่อนเข้าโรงเรียนทุกคนต้องได้คัดกรองนะคะ ไม่ว่าผู้ปกครองนี่เราจะไม่ให้เข้านะคะ หรือว่าคนขายของอะไรนี่เราจะไม่ให้เข้าในโรงเรียนนะ แล้วก็สร้างความตระหนักให้กับนักเรียน นะคะ ให้รู้จัก การป้องกันตนเองในเรื่องไม่ว่าเว้นระยะห่าง การล้างมือ การสวมแมส
อีกมาตรการที่สำคัญคุณครูบอกว่าที่โรงอาหารอันนี้ต้องสำคัญเหมือนกันนะคะต้องให้เด็กๆเนี่ยพยายามที่จะ เว้นระยะห่างด้วยการผลัดเปลี่ยนช่วงชั้นเพื่อเข้าไปรับประทานอาหารลดความแออัดค่ะซึ่งโรงเรียนบ้านทุ่งมะขามป้อมเนี่ยเขาเปิดสอนตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ไปจนถึงป หก มีนักเรียนอยู่สองร้อยแปดสิบเจ็ดคนมีคุณครูอีกสิบเก้าคนนะคะ และนักเรียนที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเมื่อสักครู่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเด็กๆชาติพันธุ์เป็นลูกหลานแรงงานที่เข้ามารับจ้างในเมืองไทยบางคนอาจจะไม่ได้ถนัดใช้ภาษาไทยเป็นภาษากลางในการสื่อสารนะคะสิ่งที่ทำได้ก็คือสำหรับน้องใหม่ที่เข้ามาใช้ภาษาไทยไม่คล่องคุณครูก็จะให้รุ่นพี่เป็นพี่เลี้ยงคอยพูดคุยกับน้องๆถึงมาตรการในการป้องกันตัวเองในการใช้ชีวิตเพื่อที่จะปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ค่ะ เป็นความซับซ้อนนะคะคุณผู้ชมของสถานการณ์การเปิดเทอมในช่วงเวลานี้คุณธีรเดชคุณวริษาคะจะเห็นว่าหลายโรงเรียนเนี่ยคือเขาก็อยากเรียนออนไลน์นะแต่ถ้าปล่อยให้เรียนออนไลน์จริงๆเนี่ยเด็กๆเขาไม่ได้มีอุปกรณ์ไม่ได้มีสัญญาณที่พร้อมดังนั้นดีที่สุดคุณครูก็เลยบอกว่าต้องเปิดภายใต้มาตรการที่ทำให้เด็กเนี่ยปลอดภัยมากที่สุดค่ะ
อืม นี่ส่วนใหญ่จะมีปัญหาแบบนี้นะฮะสัญญาณไม่มีอุปกรณ์ไม่ได้อย่างนี้นะฮะ
อืม ใช่ ค่ะก็การสนับสนุนเด็กๆกลุ่มนี้ทั้งเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆก็ยังจำเป็นอยู่นะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ